ฮัลโหล สวัสดีที่รักทุกคนนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ammysee Channel นะคะ วันนี้เราจะมาสายมูเตลูกันนะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องสีกระเป๋าตังค์เรียกทรัพย์ตามวันเกิดนะคะ เรียกทรัพย์ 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 โอเคนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องสีกระเป๋าตังค์ตามวันเกิดนะคะ ใครเกิดวันไหนนะคะ ไปเตรียมเอากระดาษมาจดไว้เลยนะคะ เพราะว่ามีแต่ทริคดีๆทั้งนั้นนะคะ ก่อนอื่นเลยก่อนจะไปเข้าเรื่องสีกระเป๋าตังค์ตามวันเกิดนะคะ มีทริคนิดนึงเกี่ยวกับการเลือกกระเป๋าสตางค์นะคะ ก็คือกระเป๋าสตางค์ที่เรียกทรัพย์สำหรับทุกวันเกิดเลยนะคะ ก็คือเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวนั่นเองนะคะ แล้วก็ทริคสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ กระเป๋าสตางค์ที่ขาด เก่า หลุดลุ่ย คือแบบ ดูแล้วว่ามันเก่ามันยับมันเยินนะคะ ห้ามนำมาใช้เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเป็นการแบบว่า ทรัพย์จะไม่เข้ากระเป๋าเลยนะคะ อ้อแล้วก็อีกนิดนึงนะคะสำหรับกระเป๋าสตางค์ทรงยาวนะคะ นอกจากจะเรียกทรัพย์ได้ดีกว่ากระเป๋าสตางค์ทรงสั้นแล้ว ยิ่งถ้ามีซิปรอบด้านเนี่ย ก็จะยิ่งเก็บทรัพย์อยู่เข้าไปอีกนะคะ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่วันอาทิตย์ก่อนเลยนะคะสำหรับสาววันอาทิตย์นะคะ กระเป๋าสตางค์ที่เหมาะกับคุณก็คือ สีบารมีของวันอาทิตย์นะคะ คือสีแดงและสีชมพูนะคะสำหรับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ จะมีสีเหลือง สีทอง สีขาว สีเทา แล้วก็สีเงินนะคะสำหรับสีของการเรียกทรัพย์เกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะคะ ก็จะเป็นสีเขียว สีดำ สีม่วง และสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ และสีกาลกินีที่ไม่ควรใช้เลยสำหรับสาววันอาทิตย์ก็คือสีน้ำเงินแล้วก็สีฟ้านะคะ โอเคมาต่อกันที่สาววันจันทร์นะคะสำหรับสาววันจันทร์นะคะ สีกระเป๋าสตางค์ที่เหมาะกับคุณนะคะ ในด้านบารมีในการเรียกทรัพย์นะคะ ก็คือสีเหลือง สีทอง สีขาว สีเทา แล้วก็สีเขียวนะคะสำหรับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพก็คือสีชมพูนะคะสำหรับ สีของการเสริมเงินทองโชคลาภนะคะ ก็คือสีดำ สีม่วง สีน้ำตาล สีส้ม สีเหลือง สีทองนะคะ สังเกตดูจะเป็นสีออกโทนเหลืองเหลืองทองทองน้ำตาลเนี่ยจะเหมาะกับสาววันจันทร์มากเลยนะคะสำหรับสีที่เป็นกาลกินีห้ามใช้โดยเด็ดขาดเลยนะคะ ก็คือสีแดงนั่นเองนะคะ โอเคเราไปต่อกันที่สาววันอังคารนะคะสำหรับสาววันอังคารนะคะสีเกี่ยวกับบารมีของสาววันอังคารนะคะก็คือสีชมพูสีดำสีม่วงนะคะสีเกี่ยวกับสุขภาพใช้แล้วสุขภาพดีอาจจะเป็นทั้งสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพทางกระเป๋าสตางค์นะคะก็คือสีเขียวนะคะสำหรับสาววันอังคารนะคะสำหรับสีของการเสริมเงินทองโชคลาภเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋านะคะสำหรับสาววันอังคารก็คือสีเหลืองส้มทองสีเทาเข้มสีเงินและสีน้ำตาลนะคะโอ้มี <laughs> ใช้สีเงินได้ด้วยนะโอ้สีแบบ millennial อะไรเงี้ยโอเคนะสำหรับสาววันอังคารนะคะโอเคเรามาต่อกันที่สาววันพุธนะคะสำหรับวันพุธเนี่ยจะมีความพิเศษนิดนึงเพราะว่าจะมีวันพุธกลางวันแล้วก็วันพุธกลางคืนนะคะเรามาเริ่มกันที่วันพุธกลางวันก่อนนะคะสำหรับสาว <laughs> สำหรับสาวที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะสีที่ช่วยส่งเสริมด้านบารมีนะคะก็มีสีเขียวสีส้มสีเหลืองเข้มสีทองนะคะแล้วก็สีที่ส่งเสริมด้านสุขภาพก็มีสีดำสีม่วงแล้วก็สีน้ำตาลนะคะส่วนสีที่เสริมทางด้านเงินทองโชคลาภเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์นะคะก็คือสีเทาสีน้ำเงินแล้วก็สีฟ้านะคะส่วนสีที่เป็นกาลกินีห้ามใช้โดยเด็ดขาดเลยนะคะก็คือสีชมพูนั่นเองค่ะ สำหรับสาวที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะสีที่ส่งเสริมด้านบารมีนะคะก็คือสีเทาและสีแดงนะคะสำหรับสีที่ส่งเสริมเกี่ยวกับสุขภาพนะคะก็จะมีสีน้ำเงินและสีฟ้า2สีนะคะสำหรับสีที่เสริมด้านเงินทองโชคลาภเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์นะคะก็คือสีครีมสีขาวสีเทาสีม่วงและสีชมพูนะคะสำหรับสีที่เป็นกาลกินีห้ามใช้โดยเด็ดขาดนะคะก็คือสีส้มสีเหลืองสีทองและสีน้ำตาลนั่นเอง เรามาต่อกันที่สาววันพฤหัสบดีนะคะ จริงๆสระก็ได้นะคะสระทุกวันก็ดีนะคะหมายถึงผมนะคะโอเค สีสำหรับสาววันพฤหัสนะคะที่ส่งเสริมด้านบารมีนะคะก็มีสีส้มสีเหลืองสีทองสีน้ำเงินแล้วก็สีฟ้านะคะสำหรับสีที่ส่งเสริมด้านสุขภาพนะคะก็คือสีเทานะคะและสำหรับสีที่สำคัญที่สุดคือสีแห่งการเรียกทรัพย์เรียกโชคลาภเข้ากระเป๋าสตางค์ของสาววันพฤหัสนะคะก็คือสีแดงสีครีมสีขาวแล้วก็สีเงินนั่นเองนะคะแล้วสำหรับสีที่ห้ามใช้โดยเด็ดขาดสีแห่งการากินีของกระเป๋าสตางค์นะคะก็คือสีดำนั่นเองค่ะ สำหรับสาววันศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นวันเกิดของแอมด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับสาววันศุกร์นะคะ สีที่ใช้แล้วแบบมีบารมีนะคะ ก็คือสีน้ำเงิน สีฟ้า สีเหลือง สีทอง สีครีม และสีขาวนะคะ เพราะฉะนั้นแบบมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องกระเป๋าสตางค์อย่างเดียวนะ จริงๆมันอิงไปถึงพวกเสื้อผ้าการแต่งตัวด้วยนะคะสำหรับแอมเนี่ยวันไหนที่จะไปทำอะไรที่มันแบบ เราต้องการแบบชัยชนะต้องการแบบ number one อะไรเงี้ยเราก็จะใส่แบบสีขาวสีครีม ซึ่งมันสีแห่งบารมีใส่แล้วเรามีบารมีเหนือคนอื่นอะไรประมาณนี้นะคะ สีพวกนี้เอาไป adapt ใช้เกี่ยวกับการแต่งตัวได้ด้วย แล้วก็กระเป๋าสตางค์ได้ด้วยนะคะ เราไปต่อกันที่สีของสุขภาพนะคะ ใช้แล้วแบบสุขภาพดีส่งเสริมด้านสุขภาพก็คือสีแดงนั่นเองนะคะสำหรับสาววันศุกร์นะคะ แล้วก็สีแห่งการเสริมเงินทอง โชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ไหลเยอะเลยนะคะสำหรับเงินทองไหลมาเทมาสำหรับสาววันศุกร์นะคะ ก็คือสีเขียวและสีชมพูนั่นเองค่ะ และก็สีที่ห้ามใช้โดยเด็ดขาดนะคะ สีแห่งกาลกินีนะคะ ก็คือสีม่วงนั่นเองนะคะแอมขอแชร์ประสบการณ์ของสาววันพุธนิดนึงขอโทษค่ะสาววันศุกร์นะคะ วันนี้เป็นอะไรพูดผิดพูดถูกเธอจะรีบไปไหนเนี่ย คือก่อนหน้านี้ใบแบบว่า ก่อนล่าสุดนะคะไม่ใช่ last one นะคะ ก็คือใบก่อนที่จะมีใบใหม่คือแอมใช้สีนี้ ตอนนั้นคือไม่ได้รู้เลยว่าสีไม่ได้ดูเรื่องแบบสายมูเท่าไหร่ ก็คือมูอยู่แต่ว่าไม่รวมมาถึงกระเป๋าสตางค์พอเริ่มได้มาดูอ้าวตายแล้วฉันใช้สีแบบ กาลกินีนี่นาเป็นสีม่วงก็ว่าอยู่ทำไมแบบว่ากระเป๋าใบเนี้ยมันเก็บเงินไม่อยู่จริงๆอะเพื่อนๆอันนี้ไม่ได้แบบอะไรเลยนะ แล้วใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คือแต่ดิฉันบอกก่อนว่าดิฉันใช้กระเป๋าใบเนี้ยเก็บเงินไม่อยู่จริงๆ นะคะ ก็เลยดิฉันก็เลยได้เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์พอมาดูแบบเฮ้ยสีตามวันเกิดนั่นนี่นู่นแล้วก็เลยเอาอยากมาแชร์เพื่อนๆก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้ณบัดนาวนะคะ the last one ของดิฉันนะคะ กระเป๋าใบใหม่ของฉันก็มีก็คือสีนี้นะคะติ๊งนิ่งนิ่งดูสิสติกเกอร์ยังไม่เอาออกเลยคือแบบซื้อมาแบบใหม่ๆสดๆเลยนะคะ กระเป๋าตังค์ในนี้มีอยู่20 บาทอย่าดูเลย <laughs> คือแบบว่า มันใส่ของได้แบบเยอะจริงๆนะคะ ตรงนี้ถึงมันไม่มีซิปปิดตรงนี้ แต่ตรงนี้มันไม่ใช่ที่ใส่เงินนึกออกไหมเพื่อนๆ ก็คือตรงนี้มันเป็นกระเป๋าทรงยาวตามตำราเลยทรงยาวเรียกทรัพย์กว่าทรงสั้นถูกไหม แล้วก็ตรงที่ใส่กระเป๋าสตางค์มีซิป เพื่อเป็นการกันเงินรั่วไหลนะคะ ตามตำราแล้วก็ด้านนี้ที่เอาไว้ใส่แบงค์นะคะ มันไม่มีซิปก็จริงแต่มันมีที่ปิดแน่นหนากันเงินรั่วอีกเช่นกัน แล้วก็สีของกระเป๋าสตางค์สำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะ ก็สีที่เรียกทรัพย์ก็คือสีเขียวและสีชมพูใช่ไหม แต่พอดีแบบว่า แอมไม่อินกับสีที่เป็นชมพูกับเขียวอะแกเอามาทำกระเป๋าสตางค์อะไรก็ไม่รู้ว่าก็แบบมันไม่อินน่ะก็เลยเอาเป็นสีเหลืองทองมาแล้วกันซึ่งมันเสริมในด้านบารมี เขามีทริคนิดนึงสำหรับใครที่ใช้กระเป๋าสตางค์อยู่ตอนนี้และยังไม่อยากเปลี่ยนนะคะเพราะว่าใช้อยู่แต่ว่าอยากให้เป็นสีกาลกินีเท่านั้นพอนะ เขามีทริคนิดนึงก็คือไปเอาสติกเกอร์สีที่แบบเรียกทรัพย์ประจำวันเกิดของเราอะมาแปะไว้ก็ได้แปะไว้ข้างในหรือข้างนอกก็ได้มาแปะไว้นิดนึงให้มันมีสีของเราอะสีที่แบบว่าเสริมเงินทองของเราแปะอยู่ในกระเป๋าสตางค์สักนิดนึงนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่สาววันเสาร์เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับสาววันเสาร์นะคะสีกระเป๋าสตางค์ที่เสริมบารมีนะคะก็คือสีดำสีม่วงสีน้ำตาลสีเทาแล้วก็สีเงินนะคะสำหรับสีที่ส่งเสริมด้านสุขภาพนะคะก็มีสีส้มสีเหลืองแล้วก็สีทองนั่นเองค่ะ สำหรับสีที่เรียกทรัพย์เสริมโชคลาภด้านเงินทองนะคะก็คือสีน้ำเงินสีฟ้าแล้วก็สีแดงค่ะและสำหรับสีที่ห้ามใช้โดยเด็ดขาดเป็นสีแห่งกาลกินีสำหรับสาววันเสาร์นะคะก็คือสีเขียวนั่นเองค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆและสุดท้ายเนี้ย แอมมีคาถาเรียกทรัพย์มาให้ด้วยนะเป็นคาถาเรียกทรัพย์นะคะคือพอเราได้กระเป๋าใบใหม่มาเราก็เอามาท่องคาถานิดนึงอันนี้สำหรับสายมูนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะถ้าใครไม่เชื่อก็เลื่อนผ่านไปดูคลิปอื่นนะคะเดี๋ยวแอมจะทิ้งคาถาเนี้ยไว้ในใต้ description นะคะแอมจะทำไว้ให้ใต้ description เพราะถ้าให้มันนั่งอ่านเนี่ย <laughs> น่าจะยังไม่จบคลิปแน่ๆเลยนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้เพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์อะไรสำหรับการดูคลิปนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่ากระเป๋าสตางค์ที่ขาดที่เก่าห้ามนำมาใช้เด็ดขาดเลยเพราะว่ามันจะส่งเสริมมันจะทำให้เงินรั่วไหลนะคะ ทริคเล็กๆน้อยๆนะคะโอเคสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปสายมูเตลูแล้วชอบคลิปประมาณนี้ช่วยคลิกไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยจะได้รู้ว่าชอบจะได้เอามาทำให้อีกนะโอเคสำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe นะคะกด Subscribe ให้ด้วยค่ะ กดหรือยังคะกดให้ด้วยนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย